คือพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบสาม กิโลกรัม Ladies and gentlemen, in fight number four this evening at seventy-three kilograms, our first fighter is from the blue corner.
สม ยี่ห้อ ซัดกันแหลกจริงๆครับกับเด็ดมวยเดือดครับ
He is twenty-seven years of age, one hundred seventy-two centimeters tall, with a record of forty fights, twenty-five wins,
สามคู่ที่ผ่านมา
representing Brazil. Please put your hands together for Fabio Carneiro.
มาถึงคู่ปิดท้ายวันนี้ครับเจ็ดสิบสามกิโลกรัมครับรูปร่างใหญ่ยักษ์ขึ้นมาอีก
นักมวยจากประเทศบราซิลครับอายุ
นักมวยจากบราซิลครับ
ยี่สิบเจ็ด ปีครับชกมาแล้ว สี่สิบ ไฟต์นี่คือ
อีกหนึ่งขุนพลจากภูเก็ตไฟท์คลับนี่คือฟาบิโอ
ฟาบิโอคาเนโร
คาเนโร วัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร
และคู่ชกของเขามุมแดงครับจากสตูลประเทศไทยครับอายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรครับนักมวยคนนี้ชกมาแล้ว ห้าสิบสอง ไฟต์ชนะ สามสิบเจ็ด และเสมอ สอง ขอเสียงปรบมือต้อนรับขุนศึกเกียรติเจริญชัย from Thailand. nineteen years of age from Satun, Thailand, with fifty-two fights, this is ขุนศึกเกียรติเจริญชัย
อ่ะมาแล้วครับลูกศิษย์ของโกเกียรติสตูลครับ โฉมหน้าของขุนศึกเกียรติเจริญชัย
และกรรมการของเราครับขอเชิญคุณสลาวุธพรหมคง
ปอบอยครับทำหน้าที่สราวุธพรหมคง สิบเก้ากับยี่สิบเจ็ดครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามกิโลกรัมครับเอาครับ ตัวใหญ่ๆครับ มีโอกาสร่วงหรือเปล่าต้องติดตามครับ โอ้โหดูแผ่นหลังของนักมวยจากบราซิลครับฟาบิโอ อย่างหนาเลยนะครับ
อ่ะมวยใหญ่ล้มดังจริงหรือเปล่าครับเดี๋ยวตามมาดูเลยครับคู่นี้ครับเด็ดมวยเดือด ขุนศึกนี้ก็เคยโชว์หมัดเดียว Knockout มาแล้วนะครับหลายครั้งครับ
แม่สามคนบนเวทีนั้นเกือบเกือบสามร้อยกิโลครับ อ่ะของใหญ่ของยักษ์ครับดูดีๆนะครับ โดนจุดสำคัญสำคัญโป้งเดียวนี้ก็ไปได้ครับ หมัดเท้าเข่าศอกนะว่าอาวุธ
หันล่างเลยครับขุนศึก สายสูงแล้วครับ เปลี่ยนเป้าหมายไปเรื่อยๆ ตัดลำตัวครับคาเนโร่ โอ้โหคืนขวาทันที
ขวาอีกทีหนึ่งอ้าวเตะเหน็บเข้าไป ฟันศอกครับมา เลือกออกเลยครับทางด้านของขุนศึกชกไปเรื่อยนะครับ เดินใกล้ๆครับทางด้านของฟาบิโอ
โอ้โหเจอศอกเหมือนกันครับขุนศึก พี่สงรอบด้านเลยครับฟาบิโอคาเนโร หนึ่งสองมาอีกแล้ว
ถีบกวนไปเรื่อยครับขุนศึกครับ ถีบหน้าเย็บหน้าคู่หน้าครับนี่ครับกวนไปเรื่อยครับ ไม่เตะขาหลังครับโอ
โอ้โห้
ยหลัก ดักศอกขวาครับ
แม่วิจะหล่นเหมือนกันนะครับเมื่อสักครู่ เสียหลักล้มลงไปครับว่ากันใหม่ ดูสบายๆครับวันนี้ครับขุนศึกครับ
ก็เข้าทางอยู่แล้วครับทางด้านของฟาบิโอเดินเดินเข้ามาครับ สังเกตดูว่าจะถีบซ้ายหน้าเตะซ้ายหน้ายังไม่เตะขาหลังครับกรรมการจะเตือนนะครับนี่ครับ ถอยแต่พองามครับ ต้องขยันเปิดเกมบ้างครับจะได้สนุกครับอย่าเอาเปรียบกันครับ
ข่าวดีครับลูกนี้ฟาบิโอ ก้าวแทง สีหน้าแววตานี่หนักใจเลยนะครับฟาบิโอคาเนโร เจอกับพี่บ่าวจากสตูลครับขุนศึก
อายุอานามยังน้อยครับขุนศึกแต่ว่าอาวุธแรงตัวใหญ่นะครับ นี่ครับ จะสะบัดศอกเข้าเต็มโหนกแก้มครับ ก้าวแล้วยกแทงขึ้นแข้งขึ้นเข่าครับ
ไปกันต่อยกสองครับ น่าดูน่าชมทีเดียวนะครับคู่นี้ออกอาวุธได้เรียกว่าได้ลุ้นเลยครับ จะมีหล่นมีนับหรือเปล่าครับตามไปดูกัน โอ้โหฟันศอกแล้วครับขุนศึก ยิงหนึ่งสอง แข้งขวาหมาเป็นชุดแล้วครับอาวุธของขุนศึกครับ
ครับเริ่มจะมั่นใจขึ้นแล้วนะครับผ่านยกแรกไปครับ กล้าออกมากขึ้นแล้ว ลดความกดดันแล้วครับ ฟาบิโอก็พยายามจะเปิดเกมบวกแรกนะครับ
แม่ส่วนใหญ่หนักไปทางวงในเลยครับ หาช่องในการตี เริ่มจะมาเรื่อยๆเลยครับอาวุธของฟาบิโอ โอ้โหอย่าแผ่วนะครับขุนศึก
แม่อย่างหนาจริงๆครับรูปร่างของฟาบิโอจากบราซิลเตะเข้าไปโดนเข้าไปยังไม่สะดุ้งไม่ยุบเลยนะครับ อ่าครับเพราะฉะนั้นต้องเพิ่มความหนักเพิ่มความถี่หน่อยๆครับอ่า เมื่อรู้ว่ากดทีเดียวไม่อยู่ก็ต้องหลายๆอย่างมากขึ้นเลยครับเอาครับ เอาครับชนเหมือนกันครับฟาบิโอ แม่แต่ว่าวงในครับลูกล็อกลูกลัดสะพายแรกในอาชีพของนักมวยไทยอยู่แล้วนะครับ
อ้าวหมัดขวาครับ แม่แต่ว่า ตอนนี้ครับเดินชนเลยครับขุนศึก มัดในตี ค่อยๆสร้างความบอบช้ำไปเรื่อยๆครับ
อ่าครับค่อยๆกดดันโอ้ยเตะขวาดอกนี้จะไปกระโดดใส่ครับฟาบิโอโดนก่อนเลยครับ อ่าครับอยู่ไม่อยู่ยุบไม่ยุบครับโดนหนักๆเข้าไป แม่เหมือน เล็กภูเก็ตไฟท์คลับตะโกน body body ให้ต่อยลำตัวนะครับ แม่แต่ไปมัดสู้ในนี่แม่คิดผิดหรือเปล่า นั่นครับเสียงตะโกน body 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 ให้ต่อยลำตัวต่อยหน้าอกครับ
แม่ชี้กันขมเลยครับดูครับ หนึ่งมาตี วงในแลกกันแล้วครับคนละทีครับเข้ามา ใครจะดีกว่ากันครับ
อย่ายุบอย่าท้อเองนะครับทางด้านของขุนศึกแม่ประเคนไปเยอะครับดูครับแม่ดูครับฟาบิโอพยักหน้าครับเดินเข้าหามือเนี่ยพยายามต่อยท้องนะครับ มัดตีเอา โอ้โห ดุเดือดครับคู่นี้ตัวใหญ่ก็จริงแต่ว่าแม่อาวุธถี่เหลือเกินครับ
โอ้โหมีแผลแตกนะครับบริเวณเปลือกตาซ้ายครับฟาบิโอ นี่ครับโอ้โหวงในนี่ก็พยายามจะออกหมัดนะครับฟาบิโอ หมัดขวาครับโอ้โหหนึ่งสองสาม ต้องถอยออกไปครับลูกนี้
โอ้โห
กระโดดเข้ามาเจอแข้งขวาครับ
ไปสวนทางเลยครับเอาครับยกสุดท้ายสวมกอดกันก่อนที่จะออกไปลุยไปซัดกันต่อครับ ดื้อดีใช้ได้ครับทางด้านของฟาบิโอคาไนโล จากบราซิลเอาครับเดินอีก
แห่ผลักออกไปเลยครับฟาบิโอ ให้อยู่ในระยะอาวุธครับ มีรวบกอดก็ไม่มีอะไรครับกรรมการแยกออกมา
โอ้โห
โอ้โห
วางแข้งขวาเข้าไปครับ
เสียงดังฟังชัดครับ ออกอาวุธไม่อยู่จริงๆครับคู่นี้ ไม่ว่าจะเป็นมวยใหญ่ครับถึงเจ็ดสิบสามกิโลกรัม นี่ครับชิงหลักชิงเหลี่ยมครับ แพ้คนละทีตีคนละครั้ง เข้ามาวางแข้งขวา โอ้โหดูครับไม่ยุบให้มันรู้ไปครับ
อ่าครับ ไม่ท้อเหมือนกันครับฟาบิโอก็เดินเติมเต็มนะครับเอาครับแลกสนุกครับ ตัวใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆแต่ไม่อุ้ยอ้ายนะครับ ชั่งน้ำหนักล่วงหน้าหนึ่งวันแม่ฟูฟ่องเลยครับเอา
อ้าวยังไงครับ
เอาเอาเอาเป๋ครับเป๋ครับเอาขุนศึก เจอศอกตั้งเข้าไปเอาโย
อ้าวโดนอีกแล้วโอ้โห หงายเงิบครับ โอ้ลงไปนอนตาลอยครับ
นี่แหละครับทำดีมาตลอดชีวิตแล้วนะครับ แม่เหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นครับยกสุดท้ายดูครับโดนนับครับ โอ้โห เหลือหนึ่งนาทีเศษๆครับเอาครับไม่มีอะไรต้องเสียแล้วครับขุนศึกครับ นี่ครับโดนทีเดียวเดียวไปเลยครับเอาแลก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 
ยังไงครับฟาบิโอพยายามจะเดินเข้าไปเผด็จศึกครับเอาโอ้โหลำตัวครับใบหน้าเอายังไงไม่หยุดครับฟาบิโออ้า
โอ้ โห สวนทีเดียวหลับเหมือนกันครับฟาบิโอคาไนโลนิ่งไปเลยครับ นี่แหละครับนี่แหละครับ
โอ้โหพยายามจะลุกขึ้นมา
ไม่ไหวครับโอ้โห สุดยอดครับบรรยากาศดูครับ
แม่นึกว่าไปซะเลยครับ ขุนศึกเกียรติเจริญชัย
ไปร่วงหน้าหมอพอดีครับโอ้โหเหลือเชื่อจริงๆครับ นี่คือมนต์เสน่ห์ครับนี่ครับหอมกล้องหอม เอฟ ซี เลยครับเหลือเชื่อครับ
โอ้โหได้นับก่อนนะครับฟาบิโอคาเนโร่ครับจากการฟันศอกครับโอ้โหยังตกใจตกตะลึงกันไม่หายครับกองเชียร์ อือหือ เหนือคำบรรยายครับ
สุดๆไปเลยครับคู่นี้อ้าวนะครับ
ดูภาพช้าครับ
โดนศอกแล้วเป๋ครับ แล้วก็โดนศอกอีกทีครับศอกซ้ายหงายท้องไปครับนี่ถ้าไม่ลุกมาก็จบไปแล้วนะครับ เป็นชัยชนะของฟาบิโอไปแล้วแต่ว่าลุกขึ้นมาครับหลังจากนั้นครับดูครับเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห
นี่ครับโอ้โห
คอแทบหลุดครับหมัดขวาหมัดนี้ลำตัวไปก่อนนะครับขวาลำตัวซ้ายขึ้นบน และขวาลำตัวฮุกซ้ายแล้วก็ฮุกขวาครับอีกทีหนึ่ง โอ้โห กระเด็นไปอยู่ตรงหน้าหมอเลยครับ แม่แต่ว่าลูกเกมนี่สนุกเลยครับ สู้อยู่ตลอดนะครับทางด้านของฟาบิโอคาเนโรแต่ว่ามาพลาดโดนครับ
And in fight number four this evening, another huge knockout, a winner from the red corner!
และเป็นมวยใหญ่ศอกคมจากสตูลครับขุนศึกเกียรติเจริญชัยเอาชนะน็อกฟาบิโอคาเนโรจากบราซิลไปได้ในยกสุดท้าย